สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเกร็ดเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับ การขยายพันธุ์สับปะรดสีนะครับ เวลาเราขยายพันธุ์สับปะรดสีแล้วนะครับ บางทีเราตัดแยกหน่อออกมานะครับ แต่เราก็ดันไม่มีเวลาปลูกนะครับ หรือไม่ก็บางทีวัสดุปลูกของเราหมดนะครับ แต่เราดันไปตัด หน่อเข้ามาแล้วครับ เราจะทำยังไงนะครับ ให้สับปะรดสีเติบโตและมีราก โดยที่ยังไม่ได้ปลูกนะครับ ไปดูกันนะครับ ก็มาดูกันนะครับ นี่เป็นสับปะรดสีนะครับ เป็นหน่อที่ผมตัดแยกมาไว้นะครับ แล้วบังเอิญนะครับไม่มีเวลาไปปลูกเลยนะครับ เพราะว่า ทำหลายอย่างนะครับ งานที่ร้านก็มี ทำคลิปนู่นนั่นนี่ แล้วก็ลืมไปเลยนะครับ ผมได้ทำการตัดนะครับ แล้วก็มาวางใส่ ยอดสับปะรดสีต้นอื่นนะครับ วางไปอย่างนี้เลยนะครับ วางตรงกลาง ที่เขาเรียกว่าแท้งนะครับ หรือพอตนะครับ ก็คือตรงกลางของสับปะรดสีนะครับ ซึ่งน้ำขังนั่นเองนะครับ เราวางลงไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ แล้วก็ไปทำงานอย่างอื่นได้นะครับ ทิ้งไว้นานได้นะครับ ต้นนี้รู้สึกว่าจะทิ้งไว้ประมาณสองเดือนแล้วนะครับ นะครับ ดูนะครับ รากเยอะเลยนะครับ รากจนแข็งแรงแล้วนะครับ ไม่ใช่รากที่ออกใหม่เลยนะครับ รากแข็งแรงรากยาวเลยนะครับ แล้วก็เท่าที่สังเกตนะครับ ก็คือว่า หน่อก็มีขนาดโตขึ้นไปด้วยนะครับ ก็แสดงว่าการที่เราแยกสับปะรดสีนะครับ ถ้าเราไม่มีเวลาไปปลูกนะครับ เรามีกิจกรรมอย่างอื่นที่ต้องทำอยู่นะครับ การที่เรานำมาวางไว้ นะครับ ที่ยอดของสับปะรดสีต้นอื่นนะครับ ก็ช่วยให้ สับปะรดสีเนี่ยมีรากและก็เติบโตไปได้นะครับ ก็เป็นเกร็ดเกษตรเล็กน้อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียในการไปดูแลสับปะรดสีตัวเองนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ